สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องนั่งเล่น วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับ Dead by Daylight เช่นเคย วันนี้มาเป็น Survivor นะครับ ก็คือน้องยุยนั่นเองนะ บ่า แน่นอนว่า perk เราก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ วันนี้ที่จะเอาไปนะครับ อันแรกคือ Sprint Burst นะครับ เวลาที่วิ่งครั้งแรกนะ จะวิ่งเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สาม วิด้วยกันนะ แล้วก็ Decisive Strike นะครับ เวลาโดน ฮุก แล้วก็มีคนช่วย แล้วก็โดนฮุกอีกครั้งหนึ่ง เออ ไม่ใช่ ก่อนจะโดนฮุกสิ ก็คือล้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็สามารถแทงหลังของ killer ได้นั่นเองนะ คือไม่ให้เขาวนเวียนกับเรามากนะครับ ให้ไปหาคนอื่นบ้าง อย่างที่สามคือ Small Game Small Game เป็น perk ที่เอาไว้หา Hex ต่างๆนะครับ เออ ว่าหาโทเทมนั่นเอง ถ้าเราเดินเข้าไปในระยะที่มีโทเทมอยู่ มันก็จะแจ้งเตือนให้เรานะครับ และอันที่สี่ Any Means Necessary นะครับ เราจะสามารถยกไม้ที่ drop ไปแล้วนะครับ ให้กลับมาได้ใช้เวลายก สี่ วิด้วยกันนั่นเอง โอเค แล้วก็เหมือนเดิม ไอเทมไม่ต้องเอาไปนะ ไปหาข้างใน แล้วก็ offering blood point เหมือนเดิม ไป เจอกันในเกมครับ มา โอ้ แบทแฮมครับ โอ้ เกิดที่เจนเลย มา แฟบ <laughs> โอ้โห เสียงกรีดร้องมาแล้ว เจอกับ เนิร์ส อยู่ไหนแล้ววะ มาแล้ว อยู่นี่นี่เอง โอ้โห ไม่น่าบึ้มเจนแบบนั้นเลย อ้าว โอเค มี อ้าว ขวางเฉย อ้า ยังไงดี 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 ลงชั้นล่างก่อนแล้วกัน ไปไหนแล้ว ไปเถิด ไปไล่คนอื่น <laughs> ยัง ยังอยู่รอบๆ ไปยัง ไปยัง โอเค ไปแล้วนะครับ โอ้โห ลุ้นระทึก ไม่ต้องฮิว ไม่ฮิว <laughs> Nurse นี่ปกติน่าจะมี Nurse Calling อยู่แล้ว เขาจะเห็นตอนเราฮิวอะ ไม่ฮิวดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่า โดนไปแล้วตัวที่สาม มาใกล้ๆแล้ว ปึ๊บ โอเค ฮิวดีไหม อ่ะ ฮิว อ่ะ ด่วนด่วน น่าจะไล่คนอื่นอยู่ฮะ ไม่เห็นว่าเราฮิวอยู่ตรงนี้ โอเค อ่ะ ไป ไหนกันแล้วเอ่ย มีโทเทมอยู่ตรงนี้ อ่า มา อยู่ไหนเอ่ย อยู่นู่น เห็นแล้ว โอเค เราวิ่งไม่ได้นะฮะ ถ้าวิ่งแล้ว perk ของเราจะทำงานนะ เราเก็บไว้วิ่งตอนจำเป็น โอ้ ตกใจ อ้าว ตึงอีกแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่ในนี้หรือเปล่า อืม หันหน้ามาทางนี้ หรือว่าอยู่ชั้นล่าง ปึ๊บ อ้าว น่าจะอยู่ชั้นล่างครับ ไหลไปก่อน อ้าว มันจะตกใจ โอเค ในขณะที่เราทำเสียงดังฮะ เราบังให้ทีหนึ่ง อยู่ไหนแล้ว อยู่ชั้นบน ปึ๊บ โอเค เอ้า <laughs> โดนอยู่ดีฮะ น่าจะได้ อุตส่าห์ใช้สปินเบิร์ส กะจังหวะผิดไปนี้นะ คิดว่าจะพุ่งตัวเร็วทัน เอาไปแล้วหนึ่งศพ อืม พุ่งกลับไปที่บ้าน อ้าว กระโดดทำไม กระโดดทำไม จะช่วยอยู่แล้ว ไม่น่า อ่า มาแล้ว หนีเองลูก โอเค รอดไปฮะ โทเทมนี้อยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่นี่ อ๋อ เป็นอันเปล่าอีกแล้ว เออ ลากมาตรงนี้แล้ว อ้า วาย ไม่น่าเลย ไม่คิดว่าเขาจะลากมาฝั่งนี้ ไม่เป็นไร <laughs> อ่าละครับ ช่วยแล้ว บังให้ด้วยไหม โอ้ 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 เอา ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ เออ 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 เอา วาง มีคนไปไหนเนี่ย อ้าว ตายเฉยฮะ มีโมริ ว้า แบบนี้เราก็ไม่น่ารอดอะ ลองโดดดูเลย ฟึบ เรียบร้อย <laughs> ดูเชิงแล้วไม่น่าจะไปไหนแล้วด้วย โอ้โห แคมป์กันยาวๆ โอ้โห โอเค Decisive อืม เราอยู่ แต่เราจะโดนฆ่าหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> เรามีแทงหลังอยู่ฮะ ไม่รู้ว่าเขาใช้ค่ารุ่นไหน โอ้ โอเค มา เรียบร้อย สวยงาม นี่แหละฮะ แทงหลังเอาไว้กันคนแคมป์ อ้าว ไม่รอดอยู่ดีฮะ อีกคนหนึ่งไม่อยู่นั่นเอง เกมแรกก็ไม่รอดนะฮะ <laughs> แอร์เรียบร้อย ไหน ชมหน่อยอีกสองคน โอ้โห ไม่เล่นละฮะ ซุ่มอย่างเดียว หลบแล้วแน่นอน <laughs> อีกคนหนึ่งก็ลาก่อย โอ้ ดูสเต็ปจุก <laughs> ซุ่มทั้งคู่อะ รอให้เพื่อนตายทั้งคู่อะตอนนี้ เพราะว่าเจอประตูแล้ว เรียบร้อย โอ้ ยังรอดอยู่ เอาอุ๊จุก อ้าว อีกคนก็คือรอโดดลง ประตูเรียบร้อย <laughs> โอเค อ่ะ อ้าว ได้เท่าไหร่นี่ ทำไมไม่บอก สีเงินหมดเลยฮะ อ๋อ เกือบ โอเค ไป เจอกันเกมสองต่อ เกมแรกก็ไม่รอดซะแล้ว ไป อ๋อ เกมที่สองฮะ The Game ฮะ ด่านซอ จะตายอีกไหม ก็ไม่รู้ โอ้โห อยู่ไหนหนอ มาถึงก็จะโดนแล้ว อีกแล้ว โอเค ไม่ได้ทางนี้ฮะ อ่า มีคนกวนแล้วเรียบร้อย น่ารักมาก เจอกับ Huntress นะครับ ที่น่ากลัวกว่า Killer ก็คือพวกเดียวกันที่ทำตัวแบบนั้นนั่นเอง เขาน่าจะอยากเรียกร้องความสนใจ นี่โดนไปแล้วหนึ่งที เรียบร้อย <laughs> แล้วจะลากมาทางไหน อ้าว โอเค เอ่อ น่าจะชั้นบนนะ โอ้โห เสียงนี่คือใกล้มาก คืออยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวทุกคนไม่ทำอะไรเลย แล้วไปโดนตี อ่า ลากมาซะแล้ว โอ้โห ทำไมเป็นคนแบบนี้ <laughs> อยู่ๆก็ลากมา อืม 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 โอ้ย ไปไหนดี ไปไหนดี อย่าตามมาหาได้ไหม แง่โดนแล้ว ต้องทันไหมเอ่ย โอ้โห ไปไหนแล้ววะ โอ้โห ทำไมถึงลงมาช้าแบบนั้น หลอกเรา ไม่น่าเลยฮะ อยู่ๆก็โดนลากมาตาย ซะอย่างนั้น ไม่เป็นไร รอดูว่าคนอื่นจะยังไงฮะ เออ เกือบรอดนะ เกือบรอดนะ อ้าว รอดเฉยฮะ ปิดทางไว้ก่อนเลย เออ ไปไหนดี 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 ที่ โอเค เราลากใส่คนอื่นมั่งฮะ ฮิวหน่อย แค่นั้นเอง ฮิว โอ้ เออ โอเค อ้าว ลืมไปว่ามี sprint burst วิ่งเล่นอีกอะโอเค อืม มาทำต่อให้ฮะ เออ วิ่งหนี วิ่งหนีทำไม อยู่ไหนวะ ลากมาทางไหน โอเค เสียงมันอยู่ใกล้อะ ด่านมันแคบนะ เป็นสองชั้น รู้สึกว่าอยู่ใกล้ตลอดเวลา เออ โอ้ นั่นอะไร เอ๊ะ นั่นอะไร โอ้ โอเค อ้าว เลยไปไหน เขา ยังไงสิ เออ แปลกฮะ เขาไม่ฮุกสักที อ๋อ อ้าว ไปแล้วชั้นล่าง โอ้ ล่วงเร็วเลยอะ เอา ทำไมเป็นคนแบบนั้น ไปไหนแล้ววะ อ๋อ โอ้ ยังไงสิ ปึ๊บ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  บังให้หนึ่งที โอเค ไปแล้ว อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เพราะเรายังไม่โดนฮุกเลย ให้เขารอดไปก่อน เขาน่าจะช่วยเราได้ โอ้ บายบาย โอ้ โอ้ ไม่ได้เอาอะดรีนาลีนมา ไปไหนดี อืม ประตูนี้มีคนมาแล้ว โอเค ฮิวหน่อยจ้า อ้าว ฮิวหน่อยไม่ได้เหรอ เออ เออ โอเค เพื่อความเมามันนะฮะ เราจะไปหาของที่ชั้นใต้ดินก่อน สักหนึ่งรอบ โอ้ โอเค วิ่งเลย ไปทางไหนวะ ชั้นใต้ดิน จะรอดไหมเนี่ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเล่นท่ายากเลยอะโอ้โอ โอ้โอ ไม่ใช่ ไม่เจอแล้วล่ะ ไม่ดีละ อ่า ไม่ได้แล้ว กลับดีกว่าฮะ โอ้ อ้าว สวยแล้วฮะ หนีหมดแล้ว อ้าว โอเค โชคดีไปฮะ ตอนนี้ <laughs> มา เกมแรกตาย เกมสองรอด โอเค หนึ่งพิบ อืม <laughs> แอบได้ตังค์เยอะสุดนะ อ๋อ เจอกับ Baby Killer แล้วฮะ โอเค มา วันนี้ก็เจอกันประมาณนี้นะครับ กับน้องยุ้ย <laughs> คิมูระยุยนั่นเองนะครับ ก็ครั้งหน้าน่าจะกลับไป killer แล้วล่ะ เพราะว่าเล่นคนไม่รอดจริงๆนะ วิ่งไปวิ่งมามั่วซั่วนะครับ เจอกันกับ อี พี หน้านะ ห้องนั่งเล่นนะครับ ไป เจอกันชาติหน้า สวัสดีครับ